กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูง กราบครูทุกท่าน เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ค่ะ ชื่อเวียงทองนุ่นภักดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อปลา อายุ 45 ปี อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ รหัสนักศึกษา 64039 เป็นนักศึกษาสถาบันวิชชาราม อริยปัญญาตรี 7 ปี อยู่ชั้นปีที่ 1 และประกาศนียบัตร 6 เดือนค่ะ วันนี้จะมาขอส่งการบ้าน ตอนแรกฟังทุกท่านส่งการบ้านทึ่งเด็กๆที่เรียนโรงเรียนของหนูอะค่ะ <laughs> เขาเก่งมากเลยนะคะ ก็เลยประทับใจนะคะ ทีนี้ก็อ่านใจตัวเองว่าที่จริงตั้งใจจะส่งการบ้านอีกเรื่องนึงนะคะ ทีนี้ก็ฟังทุกท่านส่งการบ้านไปก็มีหลายเรื่องมากอะค่ะ กิเลสมันก็บอกอย่าเอาเรื่องนี้อย่าเอาเรื่องนี้ สุดท้ายมันมั่วไปหมดเลยค่ะ ก็เลยมานั่งดูว่าตกลงจะเอาเรื่องไหนคุยกับกิเลส สุดท้ายก็จะขอส่ง2เรื่องค่ะ เรื่องที่1นะคะ ก็เมื่อวานนะคะ ก็เป็นเรื่องพ่อบ้านนะคะ เราก็ไม่สนใจแล้วเกี่ยวกับชีวิตคนคู่ก็คือตั้งแต่ปฏิบัติธรรมมากับพ่อบ้าน พ่อบ้านเขาก็ปฏิบัติธรรมด้วย ก็คืออยู่กันแบบญาติธรรมค่ะ ก็จะไม่มีคนคู่ ไม่มีการเสพคนคู่ แล้วก็มีความรู้สึกเบากายสบายนะคะ แล้วก็เวลามีกิเลสมีอะไรพ่อบ้านก็จะมาบอกว่าเป็นกิเลสเป็นกิเลสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกครั้งก็ขอขอบพระคุณพ่อบ้านด้วยที่ทำให้เราได้สังวรศีลสำรวมระวังตัวเองอะค่ะ ทีนี้เมื่อวานนี้พ่อบ้านก็มาบอกว่าจำได้ไหมวันเนี้ยวันก่อนนะคะ วันที่ 25 กุมภาพันธ์เป็นวันครบรอบแต่งงาน 18 ปีของเรา ก็เลยบอกว่าจำได้ไหมก็บอกว่าจำได้แต่ว่าคือเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับเขาแล้วอะค่ะ ก็คุยกันสัพเพเหระ แล้วก็พ่อบ้านก็บอกว่าก็บอกลูกว่ามันเป็น18 ปีที่พ่อกับแม่นะได้มาใช้ชีวิตร่วมกัน แต่ว่าตอนนี้ก็คือมีความสุขกว่าแต่ก่อน เพราะว่าแต่ก่อนมันยังเสพกิเลส มันยังมีเรื่องที่ไม่พอใจไม่ชอบใจค่ะ โดยเฉพาะหนูเนี่ยเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองค่ะ อัตราตัวตนสูงมาก พ่อบ้านเขาจะยอมตลอดอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้พอหนูมาเข้าพวทมีการมีศีลปฏิบัติศีลก็ทำให้ครอบครัวนี่อยู่เย็นเป็นสุขร่มเย็นไม่เคยทะเลาะเบาะแว้ง ไม่เคยไม่ชอบใจกันนะคะพอพ่อบ้านกับทุกว่าอันนั้นมันเป็นกิเลสแทนที่เราจะโกรธเขา เราก็รู้สึกว่าเออใช่เห็นด้วยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อันนี้ก็มาขอส่งการบ้านขอบพระคุณพ่อบ้านนะคะที่มาเป็น ผู้บารมีที่ช่วยให้เราตระหนักถึง ศีลที่เราควรจะมีอะค่ะอันนี้เรื่องแรกที่ขอมาส่งนะคะคุณรู้ เรื่องที่สองค่ะก็เป็นนางเวค่ะ <laughs> นางเวในตัวหนูค่ะ วันอังคารที่แล้วค่ะพอดีสอนวิชาวิทยาศาสตร์ของนักเรียนชั้นป.5 ปกติแล้วนักเรียนป.4 5 6เนี่ยเขาจะมาตรงเวลาแล้วก็น่ารักค่ะเขาจะเป็นเด็กเขาจะไม่เกเรเหมือนที่มัธยมเขาจะไม่โดดเรียนค่ะ แต่ว่ามันมีวันอังคารตอนบ่ายค่ะนักเรียนป.5 โดดเรียนคือผู้ชายที่เกเรสุดๆอะค่ะ โดดเรียน แล้วก็หนูก็ให้เพื่อนไปตามตอนแรกก็คืออ่านจิตตัวเองก่อนเอ๊ะโกรธเด็กไหมนะโมโหไหมแบบโมโหไม่ได้ดั่งใจไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีแต่ว่าไม่โกรธเหมือนเดิมค่ะคุณรู้แต่ว่าไม่ได้ถึงกับนางเวออกมาละค่ะ ก็เลยสังเกตว่าโอเคที่เราตั้งศีลเรื่องการลดความโกรธการไม่เพ่งโทษมันก็ได้ผลนะคะ แต่ว่ามันยังไม่สิ้นเกลี้ยงค่ะคุณรู้มันยังเป็น หงิดหงิดว่าเออทำไมเด็กไม่เข้าอะไรหงุดหงิดอยู่แต่ว่าไม่ถึงกับ โมโหรุนแรงอะค่ะ ก็ได้ให้เพื่อนผู้หญิงไปตาม แต่เขาก็ไม่ยอมเข้ามาค่ะคุณรู้ก็เลยดูจิตครั้งที่สองดูกิเลสว่าโกรธไหมเพิ่มความโกรธขึ้นมาไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เพิ่มค่ะ เด็กผู้หญิงก็มาบอกว่าคุณครูคะตีเลยค่ะคุณครูคะประกาศเลยค่ะ เด็กผู้หญิงก็จะพยายามยุให้เราแบบ ต้องใช้ความรุนแรงกับเด็กผู้ชายค่ะ เราก็บอกว่าเออเดี๋ยวคุณครูจัดการเองหนูก็เดินลงไปนะคะก็ แต่ว่าช่วงที่จะไปจัดการนั้นก็ดูว่าตัวเองไม่ได้ทำเพราะความโกรธอะค่ะทำเพราะว่าเพื่ออยากเก็บเด็กอยู่กับเราแล้วก็กลัวเด็กไปทำมีไปเล่นแล้วอันตรายกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไปใช้เสียงประชาสัมพันธ์ในโรงเรียนประกาศชื่อเด็กอะค่ะว่าตอนนี้เขาอยู่ไหนให้เข้ามาเรียนกับคุณครู เขาก็วิ่งมาแบบน่ากลัวคือเขาไม่เคยเห็นคุณครูประกาศชื่อเขาออกมาอะค่ะ เขาก็รีบวิ่งมาเลยค่ะรีบวิ่งมาแล้วก็ตามภาษาเด็กซนนะคะ แล้วก็เขาก็ถามเขาว่าทำไมถึงหนีเรียนทำไมไม่เข้าเรียน เขาก็บอกว่าขี้เกียจขี้เกียจเบื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็บอกว่าหนูก็ชี้แจงไปว่าอย่าทำแบบนี้เพราะว่าการออกไปข้างนอก เวลาเล่นคุณครูก็ให้เล่นเวลาเข้าห้องคุณครูก็ให้เข้าห้องถ้าไม่อยากเรียนก็มาอยู่ในห้องก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีการลงโทษไปก็คือมีการตีนักเรียนด้วยค่ะ ตอนที่ตีก็อ่านตัวเองว่าทำไมถึงตีเด็กตีเพราะความโมโหไหมโกรธเด็กไหมแต่สำรวจจิตตัวเองแล้วมันไม่ได้ตีเพราะความโกรธชิงชังเขาอะค่ะ มันตีเพื่ออยากสอนเขาว่าอย่าทำอีกไม่ควรจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณรู้ แล้วพอตีเสร็จก็เอาเด็กนั้นมานั่งคุยกัน มาเหมือนกับเรานั่งคุยกับเขาว่าทำไมความคิดเขาเป็นยังไงอะไรที่เราตีเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปรากฏว่าเด็กที่เราคิดว่าเขาจะพูดไม่รู้เรื่องเขาก็พูดรู้เรื่องเขาก็ชอบคุยกับเรานะคะคุณรู้ ก็ทำให้ เรามองเห็นแนวทางหนึ่งที่จะปราบเด็กที่ซนๆแล้วเกเรได้โดยที่ไม่ต้องใช้ความรุนแรงค่ะ อันนี้ก็ขอมาส่งการบ้าน ในตัวที่ ตัวเองสามารถเอาธรรมะไปใช้ในการเรียนการสอนกับนักเรียนซนๆได้ค่ะคุณรู้ค่ะ ค่ะขอส่งการบ้านเท่านี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนากับคุณครูเวียงทองนะคะการเรียนรู้ของเราก็ไม่ได้ประโยชน์เฉพาะตัวเรานะคะเพราะเรายังมีเด็กๆในความรับผิดชอบที่มีครูเป็นแม่คนที่สองที่จะ หล่อหลอมเขานะคะการเรียนรู้ พุทธะที่พวกเราเรียนเนี่ยก็จะไม่ได้มีที่สถาบันการเรียนการสอนที่จะไปพาสอนเด็กแบบที่ใช้เรื่องของการลดละเลิกกิเลสไปด้วยเนี่ยนะคะ แต่ว่าก็จะ มีทางแบบกัลยาณชนธรรมปฏิบัตินี่ก็มีได้อยู่แหละแต่ว่าคุณครูเวียงทองได้มีโอกาสเข้ามาเรียนรู้แล้วก็เอาความรู้ไปช่วยเด็กด้วยนะคะในแนวทางที่เราได้เห็นอย่างเด็กของ นักเรียนวิชารามสมทบเนี่ย เขาได้เรียนรู้การลดละเลิกกิเลสเป็นลำดับลำดับแล้วเราจะได้เห็นว่าเด็กจริงๆเขาไม่ซับซ้อนนะคะ เขาไม่ซับซ้อนเขาเห็นกิเลสได้แล้วเขาก็สามารถที่จะจัดการกับกิเลสได้ตรงๆได้ แต่ว่าคุณครูต้องเข้าใจก่อนคุณครูต้องเข้าใจวิธีการแล้วก็มีทักษะในการที่จะสอนเขาพาเขาลดละเลิกกิเลสเป็นตัวๆนี่แหละค่ะ คุณครูก็มาเข้ามาเรียนรู้กับเด็กๆวิชารามได้นะคะว่าเขาทำยังไง ก็จะได้เอาไปสอนเด็กๆของเราด้วย คิดว่าเด็กเนี่ยเขาไม่ได้ต่างกันหรอกค่ะ เขายังมีความ ความตรงความไม่ซับซ้อนอยู่ ทำให้ เราอาจจะมีโอกาสได้ช่วยเด็กที่เป็นเด็กของเราให้รู้จักธรรมะและรู้จักล้างกิเลสด้วยค่ะ นอกจากวิชาการนะคะ
ค่ะ
นอกจากวิชาการที่เขาจะได้รับนะคะ ซึ่งเขาต้องดีก่อนเก่งด้วยซ้ำนะคะ
ค่ะ
การที่เราจะสอนให้เขาดีเนี่ย แต่เราก็ต้องรู้วิธีก่อน คือผู้สอนก็ต้องรู้ก่อนแหละ ซึ่งคุณครูเวียงทองก็ได้รู้แล้ว และได้ปฏิบัติเพิ่มขึ้นเป็นลำดับลำดับแล้วนะคะค่ะ และยังมีองค์ประกอบที่ดี มีมิตรดี มีพ่อบ้านเป็นมิตรดีที่จะช่วยเราด้วยนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะ อนุโมทนากับคุณครูเวียงทองค่ะ
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ขอโอกาสคุณครูนิดนึงค่ะพี่นิดหน่อย
ค่ะเชิญขวัญค่ะ
ค่ะเจริญธรรมค่ะคุณอานะคะ
ค่ะ
จริงๆในห้องโรงเรียนของหนูก็มีคุณครูนะคะแรกๆคุณครูก็จะอย่างนี้แหละบางทีไม่รู้ว่า จะคุยกับกิเลสเด็กยังไง แต่ว่าพอคุณครูมาเรียนรู้ที่จะคุยกับกิเลสตัวเองเนี่ยก็จะสามารถเรียนรู้จริตของกิเลสเด็กได้นะคะอย่างเวลาเด็กเขาดื้อเนี่ยคุณครูแพมเดี๋ยวต้องไปฟังคุณครูแพมนะคะคุณครูแพมใช้เทคนิคอะไร ตอนแรกๆคุณครูแพมก็จะไปแก้ที่เด็ก จริงๆการตีเราตีได้แต่เราต้องตีแบบเราต้องคุยกับเขาจังสมมุติว่าภาษาอีสานเนาะเป็นยังไงลูกเป็นยังไงบักหลาคิดยังไงเนาะจังสี่เฮ็ดยังไงเนี่ยบอกให้ครูฟังบ้างแน่คือลักษณะของเราต้องรู้ความคิดของกิเลสของเขาก่อนว่ากิเลสเขาเป็นยังไง
ค่ะ
แต่ถ้าคุณครูไม่แม่นในกิเลสของคุณครูเนี่ยคุณครูจะไปเอาอัตตาไปจัดการเด็กพออัตตาไปจัดการเด็กมันจะรู้นะมันจะมีพลังงานของเราว่า เราไปจัดการเขาด้วยเมตตาหรืออัตตา ตอนนี้เมตตาของคุณครูเวียงทองมาแล้วแหละแต่คุณครูเวียงทองยังเมตตาได้อีกด้วยการมาเรียนรู้ลดกิเลสเพิ่มศีลของคุณครู
ค่ะ
พอคุณครูเพิ่มศีลเด็กๆข้างนอกเนี่ยเราจะเรียนรู้ว่าเราจะพาเขาเพิ่มศีลยังไงนะคะเดี๋ยวครูแพมมาส่งการบ้านเดี๋ยวก็ให้ครูแพมเล่าให้ฟังค่ะค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณคุณรู้ขวัญค่ะ
ค่ะ อนุโมทนาค่ะ ต่อไปที่พี่นิ